วันนี้ผมมีสร้อยเพชรงานชิ้นประณีตเส้นหนึ่งมาให้ชมกันครับ นี่แหละครับ ดูสิครับ โอ้โห ผมเห็นครั้งแรกเมื่องานชิ้นนี้มาถึงนะครับ ดูความงามของเพชรนะครับ เห็นไหมครับ ดูไฟวุบวับวุบวับ ไฟสมบูรณ์มากๆ นี่คือเพชรเบลเยียมน้ำท็อปเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือช่างได้ทำงานชิ้นนี้เนี่ย นิ่มมือมากๆครับ การเดินของสร้อย การต่อของเนี่ยครับ ของจุดข้อต่อทั้งหลายเนี่ย ถือว่านิ่มมือมาก จะรู้ได้เลยว่าเมื่องานเส้นนี้ใส่เข้าไปที่คอของท่านเจ้าของแล้วเนี่ย จะรู้สึกสบายมากๆครับ เพราะว่าข้อต่อต่างๆเนี่ยลื่นมากๆ ถือว่าสมบูรณ์แบบ ดูความแวววาวของเพชรสิครับ เรียกว่างดงามที่สุดชิ้นหนึ่งทีเดียวครับ